เหรออ๋อลินมาเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมในงาน แสดงมุทิตาจิตณที่ว่าการอำเภอราชสารนะครับ ในค่ำคืนวันนี้มีใครกันบ้างนะครับ ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ ก็จะมีซุ้มประตู แล้วผ่านซุ้มไปก็จะมีโต๊ะวางของที่ วางของที่ระลึกนะครับ แล้วก็จนไปถึงที่หน้าเวที ก็จะมี ป้ายขึ้นว่ามุทิตาจิตให้กับบุคคลในงานวันนี้นะครับ6ท่านด้วยกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะครับที่จอดรถ แล้วก็บ้านพักของท่านนายอำเภอ ราชสารครับ ก็ในปีนี้ท่านนายอำเภอ ราชสารนะครับวจิราภรณ์อมตยกุลนะ
เลย จำได้ไหม
ประมาณ10 วิ
สองชายสองหนุ่มก็รักกันแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ มันไม่โดนก็ขาด จริงๆเราทำขาดนี้หน่อยเนาะ
ครับผม
โอเค
สวปมาแล้วแล้วท่านประวิตรราศีก็ไง
สองคนไม่ใส่ใจ สายตาร่วมกัน จากนี้เราสอง เราสองถึงต้องโศกเศร้ากันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี จะทำเลยต่อ